วันที่ สิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่เทวสถานวิหารเจ้าแม่กวนอิม จังหวัดแม่ฮ่องสอน นายชนกมากพันธ์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอน นางธิติพรจินดาหลวง นายกเหล่ากาชาดจังหวัดแม่ฮ่องสอน เป็นประธานเปิดงานสรรเสริญพระโพธิสัตว์กวนอิม และเทพเจ้าประจำเทวสถานวิหารเจ้าแม่กวนอิม โดยนายโชตินรามณฑล รองประธานกรรมการมูลนิธิบรรเทาสาธารณภัย จังหวัดแม่ฮ่องสอน และคณะกรรมการมูลนิธิร่วมกันจัดขึ้น โดยในภาคเช้าได้ประกอบพิธีสรรเสริญพระโพธิสัตว์กวนอิม และเทพเจ้าทุกพระองค์ในเทวสถาน ในภาคบ่ายร่วมกันประกอบพิธีตันตราเปรตอุทิศหรือทิ้งกระจาด แจกสิ่งของเครื่องอุปโภคบริโภค ข้าวสาร อาหารแห้ง ผ้าห่มกันหนาว ให้กับประชาชนในพื้นที่อำเภอเมือง แม่ฮ่องสอน จำนวนกว่าร้อยผืน เพื่ออุทิศบุญกุศลแด่บรรพบุรุษ บรรพชน และสัมภเวสี ช่วงเย็นประกอบพิธีเดินธูป ทั้งนี้เทวสถานวิหารเจ้าแม่กวนอิมแห่งนี้ ได้ก่อสร้างและเปิดให้ประชาชนเข้ามาสักการะเมื่อวันที่ สิบเก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เป็นเทวสถานที่สร้างตามแบบสถาปัตยกรรมจีนแห่งแรกและแห่งเดียวที่มีอยู่ในจังหวัดแม่ฮ่องสอน เพื่อใช้สำหรับประกอบศาสนกิจของประชาชนชาวจังหวัดแม่ฮ่องสอนทุกหมู่เหล่า อีกทั้งยังเป็นสถานที่ท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมของจังหวัดแม่ฮ่องสอนอีกแห่งหนึ่ง โดยจะมีการเฉลิมฉลองสรรเสริญพระโพธิสัตว์กวนอิม และเทพเจ้าเป็นประจำทุกปี เพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ประชาชนชาวจังหวัดแม่ฮ่องสอน และเป็นการทำบุญสงเคราะห์ผู้ยากไร้ตามประเพณีชาวไทยเชื้อสายจีน ในการบูชากราบไหว้บรรพบุรุษ